อยู่หลังวัดดอนตูมนะครับ ตรงนี้จะมี ท่อระบายน้ำที่ออกแบบไว้นะครับ แต่ได้มีการ ขอนะครับทำเรื่องขอดัดแปลง ให้เป็นทางลอดสำหรับคนเดินและมอเตอร์ไซค์ เป็นการอำนวยความสะดวกวัดและก็ ชุมชนสองฝั่งนะครับ ซึ่งตรงนี้แต่ก่อนก็จะมีทางลักผ่านนะครับ แต่เมื่อทางคูเสร็จรถไฟก็จะปิดรั้วเพื่อความปลอดภัย และก็ให้ใช้อุโมงค์นี้แทนนะครับ ส่วนเรื่องเกี่ยวปัญหาเกี่ยวกับน้ำนะครับ ก็จะมีเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นบ่อพักแล้วก็จะติดตั้งปั๊มนะครับ ซึ่งช่วงหน้าฝนก็จะมีบางวันที่ใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ช่วงที่ไม่มีฝนก็จะใช้งานได้ครับ ตรงนี้ก็จะลอดทางรถไฟสองสายนะครับ ทั้ง สายใต้แล้วก็สายน้ำตก ก็จะมี บ่อน้ำธรรมชาตินะครับ เป็น ตัวช่วยระบายน้ำได้อีกจุดหนึ่ง นี่ครับ รางที่ผมยืนอยู่ก็เป็นสายน้ำตกนะครับเลี้ยวขวาไปน้ำตก เลี้ยวซ้ายเป็นเส้นทางสายใต้ครับ ตรงนี้อีกฝั่งนะครับก็เท คอนกรีตเสร็จแล้วครับ เรื่องในส่วนของการเก็บรายละเอียดแล้วก็ถนนนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าฝั่งนี้ครับก็จะมี บ้านเรือนชุมชนอยู่ฮะ แล้วก็มีทางลักผ่านอยู่เนื่องจาก มีชุมชนนะครับสองฝั่งเลย แล้วฝั่งนี้ก็จะมีวัดใหญ่ด้วยครับเป็นวัดดอนตูม ถ้าในตัวอำเภอบ้านโป่งเลยจะมีวัดใหญ่อยู่สองวัดนะครับ ในตัวของเทศบาลเมือง ในตัวตลาด จะมีวัดดอนตูมกับวัดบ้านโป่ง ซึ่งบริเวณข้างๆวัดนั้นก็จะมีชุมชนอยู่ รวมถึงมีโรงเรียนมัธยมด้วยครับ จุดนี้ก็เลยมีการ มติที่ประชุมนะครับระหว่าง รถไฟกับชาวบ้านเทศบาลอบตนะครับ ใกล้เคียง ก็ตกลงกันว่า จะให้ จุดนี้มีอุโมงค์ให้มอเตอร์ไซค์และคนเดิน ผ่านทางรถไฟนะครับ โดยไม่ต้องขึ้นมาบนรางนะครับ เพื่อความปลอดภัย ตอนแรกก็มีการเสนอเป็นสะพานลอยเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะไม่ค่อยสะดวกกับผู้สูงอายุรวมถึงมอเตอร์ไซค์ ประกอบกับตามแผนงานนะครับ ตรงนี้จะต้องมีการเจาะช่องระบายน้ำอยู่แล้ว ก็เลยใช้ตัวโครงสร้างตัวเดียวกันนี่นะครับ ให้เป็นทางลอดไปด้วย ซึ่งก็อาจจะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมในช่วงฝนตกหนักบ้าง แต่ก็ ฝนก็คงไม่ได้ตกทั้งปีนะครับรวมถึง มีบ่อพักกับ จะติดตั้งเครื่องสูบน้ำช่วย ถ้าฝนไม่ตกหนักมากนะครับ ก็คงจะช่วยได้แล้วก็ จะระบายได้ทันนะครับ